สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก คอนโดเดอะลิฟวินเพชรเกษม
สปก.ไม่เพียงแต่จะมีหน้าที่ในการจัดที่ดิน แต่อยู่เคียงข้างกับพี่น้องเกษตรกร ช่วยยกระดับสินค้าเกษตรกรให้มีคุณภาพและมาตรฐาน สร้างรายได้ให้มีความมั่นคงแข็งแรง สร้างตลาดทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ให้พี่น้องมีรายได้ที่มั่นคง มีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่ได้อยู่ดีและมีความสุขในเขตปฏิรูปที่ดินครับ เพราะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังสปก.จะทำให้เกษตรกรอยู่ได้อยู่ดีมีความสุข
กลับมาในช่วงสุดท้ายรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะในช่วงนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรนะคะ โดยมีการนำเอาหลักการสหกรณ์มาใช้ในการบริหารจัดการค่ะ วันนี้ไปดูกลุ่มเกษตรกรทำสวนขวนขอนแคนนะคะ ที่ตำบลต้นผึ้งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครค่ะ ซึ่งนอกจากอาชีพหลักของเขาเนี่ยคือการทำนาแล้วนะคะ ปรากฏว่าเกษตรกรที่นี่ยังรวมกลุ่มการปลูกผักปลอดภัยนะคะ เพื่อปลูกกินเอง แล้วก็เป็นอาชีพเสริมนะคะ เพิ่มรายได้ให้กับสหกรณ์แล้วก็กลุ่มเกษตรกรด้วยไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
การรวมกลุ่มของเกษตรกรในหมู่บ้านเล็กๆ อย่างกลุ่มเกษตรกรทำสวน ครัวขอนแคน เพื่อช่วยตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยยึดมั่นในอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์กอบกับความร่วมมือร่วมใจ ความสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ฟันฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจ และสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จนวันนี้นอกจากอาชีพหลักคือการทำนาอย่างเดียวแล้ว กลุ่มเกษตรกรทำสวนขัวขอนแคนยังได้เรียนรู้การปลูกผักปลอดภัย เพื่อปลูกกินเอง และเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่ง โดยนายสุภเลิกห้าพนม หรือพี่หนุ่ม สมาชิกกลุ่มเกษตรกรทำสวนขัวขอนแคน ได้มอบที่ดินจำนวน 6 ไร่ เพื่อจัดทำเป็นศูนย์เรียนรู้ ทดลองปลูกผักร่วมกัน
หลักๆของไอ้กลุ่มนี้คือการทำนานะคะ อันนี้เป็นหลักนะคะ ซึ่ง ตรงนี้ก็คือเป็น ปลูกข้าวได้อันดับหนึ่งของประเทศเมื่อประมาณปี 57 หรือ 58 ประมาณนี้แหละค่ะ ทีนี้เขาก็อยากจะมีรายได้เสริม ในฐานะที่เราเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมมาก่อนนะคะ เขาต้องการ ที่จะมีผู้นำพาเขาให้มีรายได้ให้กับครอบครัวหรือว่าในชุมชนของเราให้มันดีขึ้นเราก็อาศัยทุน จากกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะได้แนะนำให้กู้เงินจากโครงการเข้าหาแหล่งเงินทุนปลอดดอกเบี้ยนะคะ ทีนี้ก็ได้มา 500,000 ทีนี้ โครงการนี้วัตถุประสงค์ก็คือ ให้สมาชิกซื้อปุ๋ยอินทรีย์นะคะคุยกันทั้ง 45 คนแต่นี้ต่อไป เรานี่จะเป็นผู้นำหรือจะว่าเป็นต้นแบบให้กับ คนในหมู่บ้านของเรานะคะก่อนอื่นก็คืออยากจะให้ปลูกพืชกินเองก็คือปลูกพืชผักต่างๆพริกมะเขือ หรืออะไรถ้าไม่ปลูกเป็นอาชีพเสริมก็ขอให้ปลูก บริโภคเองในครอบครัว 1 ปลอดภัย 2 ประหยัดค่าใช้จ่ายนี่คืออนาคตของกลุ่มเรานะคะ
ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ก็ได้ไปอบรมมาจาก อำเภอวังน้ำเขียว แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่อง การทำปลูกข้าวโพด กับการปลูกผัก เราได้ไปอบรมมาแล้วก็ได้มีความรู้ทางด้านนี้ ก็เลยเอามาสนับสนุนให้ทีมงานของเราในกลุ่มของเรา เพื่อจะผลิต ให้ลองทดสอบปลูกแล้วก็ลองขายดูว่าได้ไหม เอากลับมาแล้วก็เราจะมาเราก็จะแนะนำให้เรื่องทั้งการปลูก การดูแล ก็การเก็บเกี่ยวว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าได้ผลผลิตแล้วก็เราก็จะรวบรวม เพื่อจะส่งให้ ไปที่จำหน่ายครับ
นอกจากสมาชิกกลุ่มเกษตรกรทำสวนขัวขอนแคนได้รับการอบรมเพื่อพัฒนาปลูกผักปลอดภัยให้มีคุณภาพแล้วยังได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์คอยเป็นพี่เลี้ยงแนะนำส่งเสริมทำให้ผักของกลุ่มเกษตรกรทำสวนขัวขอนแคนเป็นผักคุณภาพเยี่ยมและมีตลาดรองรับอย่างการทำ MOU กับโรงพยาบาลในท้องถิ่นทุกอำเภอเป็นต้น
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนครเนี่ย มีแผนในการที่จะ สนับสนุนให้สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรที่มีผัก อาหารปลอดภัย เพื่อจะส่งเสริมให้กับโรงพยาบาลในท้องถิ่นต่างๆ ในทุกอำเภอ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยเราได้คุยกันในที่ประชุมทำข้อตกลงกันว่า ในกรณีที่ มีสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ มีการส่งเสริม สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรกลุ่มอาชีพ ในการทำพืชผักปลอดภัย ตลอดจนอาหารที่โรงพยาบาลในท้องถิ่นต้องการ ก็สามารถไปติดต่อกับโรงพยาบาลหรือนักโภชนาการในพื้นที่ได้เลยนะครับนะถ้าได้ ลงเรือกับปั๊มน้ำแล้วเนี่ยผมคาดว่าผลผลิต พืชผักปลอดภัย จะส่งโรงพยาบาลทั้งสองแห่งได้เพียงพอครับ
จากกลุ่มนะคะได้มี แผนงานโครงการจากของสหกรณ์จังหวัดนะคะมาเพื่อขอรับสนับสนุนในเรื่องของโครงการตรงนี้นะคะเราก็ได้เขียนของงบประมาณ โครงการโรงเรือนแล้วก็ โซลาร์เซลล์แล้วก็ปั๊มน้ำนะคะ ในเรื่องของปัจจัยต่างๆที่จะตามมานะคะ ในปีนี้คาดว่าน่าจะได้นะคะ ถ้าเรามีโรงเรือนจริงๆเราก็สามารถที่จะ ปลอดสารพิษมาคิดนะคะ พูดคุยกับกลุ่มนะคะว่าเราน่าจะทำเป็นสิ่งที่ยั่งยืนนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนคือปลูกทานกันเองนะคะ ถ้าเราทำ จริงๆ แล้วก็มีโรงเรือนจริงๆ แล้วเราสามารถที่จะผลิตผลผลิตพืชผักนี้ให้กับโรงพยาบาลหรือศูนย์เด็ก ในเขตพื้นที่ก่อนนะคะ ในเขตตำบลต้นผึ้งอำเภอพังโคนนะคะ
แม้กลุ่มเกษตรกรทำสวนขัวคอนแคนจะเป็นกลุ่มเกษตรกรขนาดเล็กที่มีสมาชิกเพียง 45 คน แต่สมาชิกกลุ่มก็ล้วนมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำผักปลอดภัยให้มีคุณภาพในทุกขั้นตอน รวมถึงยังได้ใช้กระบวนการกลุ่มในการแนะนำส่งเสริม เผยแพร่องค์ความรู้ให้ครอบครัวและบุคคลในหมู่บ้าน ได้ทดลองปลูกผักปลอดภัย เพื่อให้ทุกคนได้รับประทานผักที่มีคุณภาพ และยังเป็นการสร้างรายได้เสริมจากทรัพยากรที่มีอยู่แล้วอีกทางหนึ่งด้วย วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะปุกกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมเรียนว่าถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณสูงสุดนะครับที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ได้เข้ามาดูแลและรับฎีกาของราษฎรนี้ไว้เป็นโครงการพระราชดำริโครงการหนึ่งซึ่ง ถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้ แล้วก็ผมได้ยินว่าราษฎรได้พยายามจะทำอย่างนี้มานานนานมากแล้ว แต่ว่าไม่ถึงนะครับ สุดท้ายสุดในหลวงท่านก็รับไว้ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณผมก็เลยไปเรียนให้พี่น้องได้ทราบด้วยตัวเองในฐานะที่เป็นอะไรนะองคมนตรีนะครับจริงๆแล้วผมเห็นและราษฎรเขาก็อะไรนะปลาบปลื้มอย่างมาก ก็น้ำตาร่วงกันเป็นแถว